บางคนก็คิดว่างมงาย มันก็ไม่ได้เสียหายทำดีได้ดีแล้วก็มาตรงนี้ คิดว่าวันข้างหน้าเราก็ต้องดีอะค่ะ
ก็เข้ามาครับผมถึงจะได้รู้ครับ เพราะว่าเรื่องอย่างนี้บอกกันไม่ได้ครับผม
ไม่ค่ะไม่ใช่เรื่องงมงายสิ่งที่แบบว่าเรามองไม่เห็นมันมีอยู่จริง
เรื่องเด็ดสายมูกับสถานีความเชื่อวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีมาร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์โบราณอาบน้ำมนต์มงคลจักรวาลหรือว่าน้ำมนต์บาทเดียวพิธีกรรมจะมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อย่างไรเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยจ้า
ปากมูสายมูอีกหนึ่งพิธีกรรมทางความเชื่ออาบน้ำมนต์มงคลจักรวาลที่มีผู้ศรัทธามาร่วมพิธีกันอย่างคึกคักที่วัดดอนใหญ่ลำลูกกาคลองแปดจังหวัดปทุมธานีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาไหนฮะสายมู
บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
นนทบุรีนะ
ใช่ค่ะอยากมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ไม่มีโอกาสก็คาดหวังให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาค่ะให้ครอบครัวอบอุ่นไม่มีหนี้ไม่มีสินค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดดีทำดีทุกอย่างอ่ะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเราเองแล้วแต่ความเชื่อนะคะบางคนก็คิดว่างมงายแต่สำหรับเราไม่เพราะเราเป็นชาวพุทธเราต้องทำบุญมันก็ไม่ได้เสียหายทำดีได้ดีแล้วก็มาตรงนี้คิดว่าวันข้างหน้าเราก็ต้องดีอะค่ะ
มาจากไหน
ชลบุรีมาครั้งที่สอง
เชื่อเรื่องการอาบน้ำมนต์ยังไง
รับสิ่งดีๆเข้ามาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับใครที่ศรัทธายังไงก็เข้ามาครับผมถึงจะได้รู้ครับเพราะว่าเรื่องอย่างนี้บอกกันไม่ได้ครับผม
ความเชื่อของเราเหรอถ้าเป็นของโบราณอย่างเงี้ยเราเชื่อมากไม่ค่ะไม่ใช่เรื่องงมงายสิ่งที่แบบว่าเรามองไม่เห็นมันมีอยู่จริงค่ะเชิญมาร่วมอาบน้ำมนต์ที่วัดดอนใหญ่ได้ค่ะ
ที่มาของมงคลจักรวาลนี้ก็คืออยู่ในมงคลสูตรโยมบทสวดมงคลจักรวาลนี้ก็คืออายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยัสวัฒโกภารวัฒโกวันวัฒโกอายุวัฒโกก็คือความเจริญทางด้านอายุธนวัฒโกก็คือความเจริญทางด้านทรัพย์สิริวัฒโกคือความเจริญทางด้านสิริหรือผิวพรรณผ่องใสยัสวัฒโกก็คือความเจริญทางด้านยศภารวัฒโกก็ความเจริญด้วยกำลังวันวัฒโกก็ความเจริญด้วยวันนะก็สุขวัฒโกก็ความเจริญด้วยความสุขจงบังเกิดมีแต่คนที่เข้าร่วมพิธีอาบน้ำมงคลจักรวาล
อัตลักษณ์พิเศษของน้ำมนต์มงคลจักรวาลวัดดอนใหญ่จะใช้บาตรบรรจุน้ำมนต์ประจำของแต่ละคนเท่ากับว่าผู้เข้าร่วมพิธีจะมีน้ำมนต์เป็นของตัวเองกันเลยล่ะครับนอกจากพิธีอาบน้ำมนต์แล้วยังรวมเอาพิธีขอขมากรรมถอนคำบนคำสาบานสาปแช่งรวมถึงขอขมากรรมเจ้าของที่ดินบรรพบุรุษที่ลูกหลานต้องการจะนำที่ดินไปทำการขายที่ตามความเชื่อว่ากันว่าเจ้าที่เจ้าทางนั้นยังหวงแหนที่ดินนั้นอยู่
เจ้าของที่ปู่ย่าตายายของเราที่ท่านหวงแหนที่ท่านก็จะแช่งไว้ไว้ห้าไม่ให้ลูกหลานของท่านเนี่ยได้ขายสังเกตดูนะโยมบอกขายมาเป็นสิบปีคุณโยมก็ต้องย้อนกลับไปว่าปู่ย่าตายายของเราเนี่ยท่านได้มาอย่างลำบากท่านหวงแหนของท่านเราก็มาทำพิธีขอขมาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราเพื่อที่เราจะได้ขายที่ขายทางนั้นให้สำเร็จสมหวังแล้วก็พิธีถอนคำสาปแช่งบางทีเราทำกิจการงานต่างๆใกล้จะสำเร็จก็ไม่สำเร็จก็บางทีคนที่เราอาจจะมีความขี้เกียจชังเราหรือการที่ไม่ชอบเราโดยหรือการอิจฉาเราอาจจะสาปแช่งคุณโยมไว้ ว่าให้ทำการกิจการใดๆก็ให้ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเราก็จะทำการถอนคำสาปแช่งเพื่อความเป็นสิริมงคลกับคุณโยม
ถ้าได้มาวัดดอนใหญ่แล้วเรามักจะคุ้นเคยกับบริเวณด้านหน้าคือท้าวเวสสุวรรณเนาะแล้วก็เห็นลานกว้างๆด้านหน้าโบสถ์เงินแต่ปทุมทองแต่ถ้าใครเข้ามาด้านในนะครับนี่คือวิหารหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดีซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำของวัดดอนใหญ่ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเพราะฉะนั้นแล้วตลอดทั้งปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับจะมีพิธีกรรมที่ทำบริเวณลานวิหารหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดีตรงนี้นะมากขึ้นเลยทีเดียวใครอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเดี๋ยวติดตามดูเลยนะครับ